ซองหนังนะครับ ใส่ซองหนังมา อันนี้ก็เป็นร่มกันแดดหน้ารถนะครับ นี่นะครับ วิธีการ ก็จะออกเป็นรูปสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ วิธีเก็บก็เหมือนร่มทั่วไปเลยครับ วิธีเก็บก็บีบตัวนี้ ก็ดึงเข้ามา ก็จะหดเข้ามา นี่ครับ แล้วก็สายนี้พัน เหมือนร่มปกติครับ เดี๋ยวเราลองมากางใส่หน้ารถกันนะครับ เวลากางก็ กางให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่เข้าไป อันนี้ก็วางไว้ที่หัวเกียร์ เวลาหุบก็ เห็นร่มเอาออก